ฟันขาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำสวัสดีค่ะ Baby Zinny นะคะ จากช่อง Baby Zinny ค่ะ วันนี้มาทำ dental treatment ค่ะ จะมี X-ray ฟันแบบละเอียด แล้วก็มี cleaning ค่ะ มี AirFlow แล้วก็อุดฟันด้วยค่ะ เพราะว่าแอบฟันผุนิดนึง คือจริงๆสำหรับ Zinny นะคะ Zinny เป็น KOL เนาะก็ต้องทำงานเจอคนเยอะมากๆเลย แล้วก็จะต้องอัดคลิปแล้วก็ถ่ายรูปเป็นปกติอยู่แล้วด้วย ถ้าเกิดว่ารอยยิ้มของเราอ่ะมันไม่สวยอ่ะมันก็จะขาดความมั่นใจค่ะ ก็เลยต้องมาเติมตรงส่วนนี้ จากที่ Zinny เพิ่งทำเสร็จมาเนาะประทับใจมากคุณหมอที่ทำให้ก็คือมือเบามากๆทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ คุณหมอมือเบามากๆ ต้องบอกก่อนว่าประทับใจตั้งแต่แรกที่เดินเข้ามาในคลินิกเลย เพราะว่าคลินิกใหญ่สะอาดแล้วก็ไฮเทคมาก เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็คือดูดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากรู้เนาะว่าตัวเองถ้าเกิดว่าจัดฟัน Invisalign แล้วรอยยิ้มของเราจะเป็นยังไงที่นี่เขาก็ไฮเทคมากๆเลยค่ะ ล้ำสุดๆเลย เพราะว่าเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะมีมุม simulator ให้เราได้ลองถ่ายรูปแล้วก็สามารถเห็นรอยยิ้มของเราหลังจากที่จัดฟันได้ภายใน 60 วินาทีเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ Zinny ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ selfie zone ค่ะเหมาะสำหรับสาย content creator แบบ Zinny มากๆ ถ่ายรูปได้คอนเทนต์เจ๋งๆเพียบเลยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้มั่นใจในรอยยิ้มของตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าฟันขาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำแล้วคุณหมอก็มือเบามากๆ อยากบอกว่าถ้าใครยังกลัวคุณหมออยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ให้มาที่นี่ได้เลย SmileBox ค่ะ